มีคำพูดที่ว่าเกิดเป็นคนน่ะอย่าหยุดพัฒนา วันนี้ทางละออฟาร์มได้รับเกียรติให้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์สบู่ ได้ความรู้การทำสบู่น้ำสบู่เหลวอีกหนึ่งสูตรนะครับ จากพัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาลส่งต่อพัฒนาชุมชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่งต่อกรมพัฒนาชุมชน วันนี้ได้มีโอกาสมาหาความรู้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ได้สูตรการทำสบู่จากน้ำมัน เป็นสบู่เหลว ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำจากน้ำมันได้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งหลาย และผู้จัดงาน และที่ลืมไม่ได้เลย พัฒนาชุมชนนะครับ ได้ทั้งเกร็ดความรู้ ได้ทั้งวิธีการทำ แหมมันคุ้มจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่หวังดีนะครับ ที่ช่วยแนะนำส่งเสริมวิธีการทำให้เราหูตาสว่างขึ้นเยอะเลย มางานนี้มีแต่ได้กับได้นะครับ ขอบคุณพัฒนาชุมชนจริงๆที่มอบหมายให้เรามา ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์เก่งๆหลายท่านเลยนะครับ ได้ซักถาม ได้ความรู้ ได้กลเม็ดเคล็ดลับต่างๆ ไม่มีอั้น ไม่มีกักเลย ทางเรารับปากว่าจะถ่ายทอดความรู้ที่ได้มาให้กับคนที่สนใจนะครับ ถ้าใครสนใจทำสบู่เชิญได้ที่ละออฟาร์มนะครับ จะเอาความรู้ดีๆอย่างเนี้ยมาเผยแพร่ รับรองว่าไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนครับ มีสูตรทำสบู่เหลวชนิดใหม่ที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน รับประกันได้ว่าไฮโซแน่นอน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของละออฟาร์มจะถูกใจผู้ที่เข้ามาซื้อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครอยากจะให้เราไปทำให้ดู หรือว่าแนะนำสามารถได้เลยนะครับ บอกมาได้ที่ละออฟาร์ม หรือจะมาดูที่สวนเลยก็ได้ งานนี้ให้ฟรีๆไม่มีกักกับละออฟาร์ม